Discord นุ่มนิ่ม Family Discord ที่มีห้องแชทมากมายแบบโคตรเยอะ รวมทั้งมีกิจกรรมมากมาย อย่างเช่นการเดี่ยวไมค์พูดคุยกับแฟนคลับ หรือชวนแฟนคลับเล่นเกม และยังมีอิโมจิมากมายให้เลือกใช้หลายแบบ ถูกสร้างขึ้นโดย EF โอเคนิรุต Music Channel และสุดท้ายจิโมฟูซัง กูเองอะใน Discord มีกฎอยู่ 6 ข้อ ง่ายๆทำตามกันด้วยนะ ถ้าไม่ทำตามโดนตักเตือนและโดนเตะด้วยแล้วก็เลือกยศแฟน 1 คนเลือกได้แค่ยศเดียว หากมีเรื่องจะสอบถาม หรือมีข้อชี้แนะอะไรบางอย่าง ให้ติดต่อแอดมินหรือคนที่กล่าวไปข้างต้นปลอใน Discord มีแค่ผมคนเดียวที่รู้เรื่องโตโฮนะ
ตอนนั้นคอมพุ่งไปยังไงวะ
ให้ขวาไป
ไม่แบบพุ่งไปทางยังไงวะ
อืม
ทางไหนแค่นี้แหละ
แล้วแต่ลมณ์
เหี้ยแล้วแต่อารมณ์ด้วยนะไอ้เหี้ย
ก็มันจริงอ่ะแรกแรกแรกๆก็ไปเงี้ยแต่ว่าพอมันจับทางได้ผมก็วิ่งไป double door เนี่ย <laughs> วิ่งไปอ้อมมันแต่แรกๆมันจะยังไม่ตั้งมันยังไม่รู้ตัวพี่มันยังไม่ตั้งตัว ก็เล็งตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วโอกาสยิงเลยไม่ต้องตัว Q แล้วเนี่ยตัว Q ทำให้เราช้ากว่าเดิมอีก วิ่งเข้าไปเล็งเลย
อะไรวะ คือยังไงตัวคิวมันเป็นสไลด์เหรอ
ไม่ตัว Q ก็เนี่ยไอ้ทำให้ stun อ่ะ
อ๋อ
มันทำเราเสียจังหวะอย่างเงี้ย
<laughs> นิรุต โอ้ไม่จริงนิรุตโอ้ไม่จริง
แย่ละพี่เบส
มาบีพี่โอ้
โอ้ไม่จริงนิรุต
มันรู้พี่มันดักพี่แล้วเว้ย
Spike planted.
มันรู้วิธีการเล่นของพี่แล้ว
มันได้อยู่แถวไหน
ตายดิ
Healer down.
โอ้ยเยอะ
ช่วย
เรียบร้อย พูดเยอะเหรอ
อ่า
One down.
One enemy remaining.
ข้างในแล้วตัวเดียว ไม่รู้
เออเอาวันนิรุต นิรุต
I've tried to go, go, go. Spike down B.
Here.
เก็บตัวฮิวมา
Stay down.
ไม่นะเพื่อน
โอ้ย เลน่าโดนไปทีหนึ่ง อันตีอีก
เหี้ยละ
เบ็ด
โอ้
One enemy remaining. Spike down mid.
โอ้ยเชี่ยนี่คือ
Last player standing.
เย้ ยเดินไม่ตรงประตูเหี้ยก็จะแดดหลบไปยังไม่เป็นตายหาไปเลยเหี้ย อืม ดูนะ
โอ้ยอยู่ดี
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ ถ้าตะกี้ไม่ได้แล้วก็เหอะกุมขมับ
Reloading.
เอาเสกเข้าไปโดน
Here.
<chuckles>
อ๋อตกใจ
แชมเบอร์เล่นออฟเลยเหรอ
One enemy remaining.
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหจบแล้วมีดมันไม่กลับมา
ไอ้
ใช่ครับ
Last player standing.
ขวาพี่ไม่กลับ
ขวา
แย่ว่ะกดที่ ขวาแล้วมีดมันไม่กลับมาเหรอวะ
I will not die.
โอ้โอ้เอเลย
โอ้โหเก็บเอ็ดด้วยเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ากดที่ขวาแล้วมีดมันจะกลับมาให้ไอ้เหี้ยไม่ไปหมดเลยเหี้ยไม่กลับมาด้วยเหี้ยชักปืนอ้าโล
เหมือนวันที่เล่นกับพี่เมย์เลยอ่ะเปิดอันติอย่างดีไม่คลิกขวา อ้าวเฮียพี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีใครดูบีเขาเข้าบีไปแล้วมั้งนะ เข้ามาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าบีแล้วเข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว
ได้
Spike planted.
เอ้า เอ้าพี่เมย์
Your fault.
ตรงนี้ เยอะด้วยสองตัวไวเปอร์กับโยลูช
เฮ้ย ตรงนี้นี่ตรงนี้มีเมื่อกี้มันยิงพี่
Last player standing.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมกำลังไป
ช่วยด้วยเขาจะมาแล้ว ช่วยด้วย
พี่เก่ง ใจเย็นพี่
ไม่มาใช่ไหมไม่มาใช่ไหม
ไปตกสไปตก
Spike down. Attacker spawn.
ช่วยด้วยผมเรียนถึงช่วยด้วย
ใจเย็นพี่เมย์
โอ้
ไม่โดน
You will not kill my ally.
ทุกแล้ว ปืนผมปืนผม
30 seconds left. Spike planted.
ไปอย่างไวอ่ะเอป่ะ
ใช่เอ
One enemy remaining.
โอ้
Blocking sight.
โอ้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 วันดาวโอ้ ไอ้เหี้ยคอนไอ้สัตว์แม่ไม่อยากได้ เอาไม่มีใครเล่นเป็นดอก
Trust me, they will make mistakes.
ทำไมวะพี่
เมดเล่นไหม
When they do,
ได้เลย
Need a drop. Thanks.
ไม่อยากได้อันนั้น ไม่เอาจะเอากล่องของขวัญไม่เอาค้อน
I'm out of here.
มันเจ็บไปกี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้
Spike planted.
เออโดนอยู่เว้ย
เฮ้ย ตรงนู้นมาตรงนู้นมา
โอ้ ผม ขวาพี่เมย์
โอ้ยไม่เห็นเลย
มันเห็นพี่ได้ไงวะ
เออมันเห็นได้ไงวะ
Last player standing.
ไม่ตายยังมันก็หลัวหมดเลย
พี่เก่งผมเห็นทุกอย่างไม่ต้องห่วง
ผมก็เห็นเหมือนกันพี่
Gotta go.
โอ้ยนี่รถไปไวกว่า
Enemy B.
แม่ กูด้วยอ้าวกูวาร์ปได้
ถือมีดอะไรถือมีดอะไรพี่ฝากพี่
เร็ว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 
Reloading.
โอเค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 
Spike planted.
มาแล้ว
Go, go, go.
โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
Healing you.
เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ย โอ้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Here.
เฮ้ย
มันเอาปืนผมไปแล้วนะพี่
ปิดแม่ง
ตัวปลอมตัวปลอม
ไม่ใช่กู ล้าง
ไม่จริง
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กระสุนหมด
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
อะไร อะไรอะไรกู
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้รู้ว่าเมื่อกี้พี่กดเมาส์ตรงข้างเมาส์อ่ะที่มันปกติพี่ใช้เป็นปุ่มไอ้นี่แทงใช่ไหมเป็นปุ่ม melee ไอ้เหี้ยแต่ลืมไปเกมนี้มันต้องกดเอง มันต้องหยิบมีดขึ้นมาแทงเองไอ้เหี้ย
Yes you okay?
เจ็ด
no no ต่อไป no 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 I am not
กูไม่โอเค
กูไม่โอเคอย่างแรง
เดี๋ยวผมปิด Windows ไอ Heaven ให้เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อ๋อ เหี้ยไม่ใช่เพื่อนไม่ช่วยวะ
บอกแล้วพ่อไม่ช่วยกูพ่อไม่เคยช่วยกูได้
ไร ไม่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 พี่จะไม่โผล่
Wall raised. Enemy kill.
<laughs>
Your duty is
เอ้ยพี่ save คอมพี่
Headshot.
save คอมพี่ช่วยคอมพี่ช่วยคอมบอกแล้วพี่ช่วยคอม
ครับ ผมครับ
พี่ช่วยคอม
Blocking sight.
เมื่อกี้กูเหมือนเป็นตัวล่อเลยอ่ะ
โคตร
ไม่ใช่
One enemy remaining.
ทีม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 
ไปพี่เก่ง
ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนหัววะ แต่ เนี่ย
Spike down A.
ไอ้เหี้ยแม่งบิดไปทางซ้ายนิดเดียวเองโคตรเหี้ย
I got spot.
เออเออเออสุภกร
ไอ้เหี้ยแม่งเดินหลบไอ้สัตว์
เอาตังค์ละ
ไอ้วันนี้รุดโอ้โห
พี่
จริงๆนี่รุด
<chuckles> อย่าเข้ามา บ้านเลยนะ
อย่าเข้ามากูมีปืน
บ้าน บ้านเอสกิโม
Last player standing.
และกูไม่โกลัวที่จะใช้มัน
ของคอม
ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยไอ้เหี้ย
Reloading. Need healing. Healing you.
โอ้
โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ ย
We can spot.
ชุบพี่ ชุบพี่
โอ้
Duty is not over.
โอ้
Cool.
ไม่จริง โอ้ไม่จริงเพื่อน
ช่วยแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้เกิดมาตาย
ชุบกูมาทำไมชุบกูมาทำไม เออ
โอ้
พี่เมย์สไปไอพี่เก่งสไป
เอ้า
มันวิ่งไป
โอ้ยข้างบนหัวอีก
Blocking sight.
ไม่ได้
พี่ทำเหี้ยอะไรพี่ทำเหี้ยอะไรพี่ทำเหี้ยอะไร
One enemy remaining.
พี่ทำเหี้ยอะไร
ไวเปอร์น่าจะแถวข้างหลังนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังนู่นเลย
แม่มึงไอ้เหี้ยแม่งออฟโดนตีนกู
Healing you. Blocking sight.
<chuckles> เขาเลือดเหลือเท่าไหร่วะ 530
โอ้ไม่โดนนะ